และพม่ากลัวอะไร กับเจ้ายอดศึก พม่ากลัวเจ้ายอดศึกมีกองกำลังที่มากขึ้นทุกๆวัน และพม่ากลัวข้อที่สองกลัวเจ้ายอดศึกผู้นำกอบกู้รัฐฉาน กลัวจะรวบรวมได้ใจประชาชนคนไทยใหญ่ ด้วยเหตุนี้ทางเจ้ายอดศึกผู้นำ RCSS ตั้งแต่ผมเจ้ายอดศึกได้ทำสัญญา NCA หยุดยิงกับพม่าตัวผมเองได้พบปะ ออกไปเยือนต่างประเทศหลายประเทศรวมทั้งสถานทูตทุกที่ และรวมไปถึง UN ผมได้ออกไปอธิบายเล่าให้ผู้คนเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นรวมถึง UN ฟังว่าด้วยเหตุใด กองกำลัง RCSSA ได้